สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสมศรีมีข่าว วันนี้จะมาเล่าข่าว ให้ทุกคนฟังอย่าลืมกดติดตามและให้กำลังใจกันด้วยนะคะ เกิดเหตุเพลิงไหม้ร้านค้ากลางเมืองปราจีนบุรี ต้นเพลิงเป็นอาคารบ้านไม้แถวสองชั้น ใกล้สี่แยกสัญญาณไฟราษฎรดำริเจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิง สี่สิบ คันเข้าดับวอดแล้วกว่า ยี่สิบ คูหา ยังคุมเพลิงไม่ได้ เจ็บหลายราย เมื่อเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช หกสิบห้า ศูนย์วิทยุ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด สถานีตำรวจภูธรเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถานปราจีนบุรี ว่ามีเหตุเพลิงในบ้านเรือนประชาชนบริเวณใกล้สี่แยกสัญญาณไฟราษฎรดำริแมทริกซ์พันหน้าเมืองภาษาอังกฤษเมืองจังหวัดปราจีนบุรี หลังรับแจ้งได้ประสานขอรถดับเพลิงจากเทศบาลเมืองปราจีนบุรี หน่วยงานทหาร และองค์การบริหารส่วนตำบลใกล้เคียง จำนวนกว่า สี่สิบ คัน เข้าทำการดับเพลิง แต่ก็ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ จากการตรวจสอบพบว่าที่เกิดเหตุเป็นบ้านห้องแถวไม้สองชั้น พบเพลิงกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังฉีดน้ำดับเพลิง แต่ก็ยังไม่สามารถดับเพลิงได้ ไฟโหมกระหน่ำเนื่องจากเป็นบ้านไม้เก่าที่ก่อสร้างมาหลายสิบปีแล้ว มีไม้เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ ไฟยังโหมไม่อย่างรุนแรง เบื้องต้นมีรายงานพบผู้ได้รับบาดเจ็บที่ถูกลำเลียงส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรรอแล้วประมาณ ห้าขีดกลางหกราย มีบ้านเรือนถูกไฟไหม้ไปแล้วเกือบ ยี่สิบ คูหา และเพลิงยังคงลุกลามเรื่อยๆ และมีท่าทีว่าจะข้ามไปยังบ้านเรือนฝั่งตรงข้าม เจ้าหน้าที่ช่วยกันฉีดน้ำอย่างหนัก ส่วนสาเหตุและมูลค่าความเสียหายยังต้องรอการประเมินหลังเพลิงสงบ และข่าววันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลอสารคอมเมนต์ หรือกดติดตามให้กำลังใจสมศรีด้วยนะคะ